ทุกๆเช้า อาบูบากาอานะและการิมมะยี เยาวชนซึ่งทำหน้าที่ดูแลศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และฟาร์มประจำศูนย์ดาวะมารากัตยะลา จะช่วยกันเก็บไข่เป็ดวันละกว่า เจ็ดสิบ ฟอง เพื่อนำไปประกอบอาหาร แจกจ่ายสำหรับชุมชนและกลุ่มดาวะ ที่จะมารับฟังคำสอนทางศาสนา เพื่อเผยแผ่แก่พี่น้องมุสลิมในพื้นที่ห่างไกล สำหรับศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า สนับสนุนให้มีการจัดตั้งขึ้น เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องจากโดยหลักการของศาสนาอิสลามแล้ว ความพอเพียงคือหนึ่งในหกของหลักคำสอนสำคัญ ซึ่งมุสลิมที่ดีจะต้องประพฤติปฏิบัติ
คือเราต้องตามชีวิตแบบท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนบีนี่สอนทุกสิ่งทุกอย่าง ค่ะสอนทุกอย่างสอนให้ทำอิบาดัตสอนให้กิริยามารยาทและสอนให้ทำธุรกิจ และสอนให้และก็ในนามธุรกิจนั้นให้สอนว่าให้มีธุรกิจพอเพียง คือภาษาถ้าว่าที่จริงภาษาไอ้ธุรกิจพอเพียงนี้มาตั้งแต่ในอิสลามเดิมๆแล้ว
ศูนย์มะละกัดเนี่ยมีเด็กอยู่ประมาณมีเด็กเรียนหลักสูตรท่องจำอยู่ประมาณแปดร้อยคน คิดว่าน่าจะเอาตรงนี้มาเผยแพร่กับเด็กด้วยแล้วก็ กิจกรรมของดาวะเนี่ยเขาออกไปในพื้นที่เนี่ยน่าจะ สอดแทรกในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
การส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เรียนรู้และดำรงชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นับว่าเป็นความสำคัญอีกประการหนึ่งในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะสิ่งหนึ่งที่กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง ใช้ปลุกระดมพี่น้องประชาชนในพื้นที่มาตลอดก็คือ ปัญหาสภาพความเป็นอยู่ที่เหลื่อมล้ำและแตกต่างกันของคนในท้องถิ่นเดียวกัน ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารายงาน